ราคาผืนละสองร้อยบาทสามารถซื้อแยกชิ้นได้เลยนะผ้าขาวดำมาแล้วนะคะใครที่รอผ้าขาวดำนะคะมีลูกค้ามากมายเลยสั่งบอกว่าอยากได้ผ้าขาวดำนะคะ ผ้าผืนผืนหนึ่งสีขาวตัดเสื้อนะคะหรืออีกผืนหนึ่งตัดผ้าถุงก็ได้ซื้อไปเป็นเซ็ต ฝากใครก็ได้นะคะผ้านะคะตัวนี้นะมาแล้วนะคะลายแรกเลยนะคะเป็นลายดอกกุหลาบนะผ้าตัวนี้มีแต่พื้นขาวนะไม่มีสีดำนะคะผืนละสองร้อยบาทนะอ่าเป็นลายดอกกุหลาบนะคะพื้นขาวแล้วก็ตัวดอกจะเป็นสีดำนะคะผ้ากว้างสองเมตรนะคะส่วนลายต่อไปนะคะเป็นลายกล้วยไม้ป่านะตัวนี้จะมีทั้งเซตเลยนะคะทั้งมีทั้งตัวผ้าถุงดำแล้วก็ตัว ผ้าถุงขาวนะคะสั่งไปทั้งเซตได้เลยนะคะผืนละสองร้อยบาทนะคะสีสีแรกนะคะเป็นสีขาวนะ สีที่สองเป็นสีดำสามารถสั่งไปคู่ได้เลยนะคะดอกจะเหมือนกันนะคะเซตนี้นะก็ราคาผืนละสองร้อยบาทสามารถซื้อแยกชิ้นได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ